สวัสดีครับ อยู่กับผมเดม IPD นะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่นตัว Airi หรือ Airi นะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ <laughs> โอเคครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในเกมแล้วกันฮะ ครั้งแรกนะครับกับการเล่นตัวนี้นะ โอเค ไปกันเลย let's go ไอเทมชิ้นแรกนะครับ ที่ผมเลือกเป็นรองเท้านะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมต้องออกเป็นรองเท้า โอเค ไปเลย <laughs> สำหรับเพื่อนๆนะอาจออกของอันอื่นนะ ไอเทมตัวอื่นนะครับ ผมเน้นรองเท้าก่อน วิ่งหนีฮะ จังหวะนี้ครับ เพื่อนเข้าตามฮะ ตามได้ไหม ต่อครับ ต่อ ยับยับยับยัดได้ยัดได้ ได้คิวไหม ได้คิว โอ้ย ตามไม่ทัน โอ้ย เยอะว่ะ <laughs> หนีด้วยฮะ โอเค เดี๋ยวไป support ตัวเองก่อน จังหวะนี้นะครับ เพื่อนเลือกออกลางครับ เดี๋ยวเราดักซุ่มรอแป๊บนึง ยังไงต่อฮะ ยังไงต่อ หายไปกันหมดเนี่ย เอาละครับ เปิดตามครับ ตาม จังหวะนี้ โดดเข้าไป ulti ได้ไหม ได้ไหม ได้ตัวหนึ่ง โอ้ย ไม่ได้ฮะ โอเค ดันป้อมต่อเลยแล้วกันครับ มาดิครับ มาไหม มาไหม เพื่อนไฟกันอยู่เลนล่างครับ ไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันฮะ จังหวะนี้ โอ้โห มีป้อมว่ะ ออกมาหน่อยเฮ้ยเพื่อน จังหวะนี้ โดด โอ้โห เพื่อนตาย เฮีย โดดผิด หนีสิครับ <laughs> เกือบครับ โอ้โห เกือบ จังหวะนี้กลับบ้านสิครับ รออะไร มีความรู้สึกว่าไอเทมเราจะช้ากว่าเพื่อนนะครับ เดี๋ยวขอตัวฟาร์มก่อนแล้วกัน อุ้ย ulti เฮ้ย เฮ้ย เอาอุ้ย ให้ว่าฟาร์มก่อนได้ไหม ฟาร์มก่อนได้หรือเปล่า ไม่มีของเลยพวกเอ้ย โห เต็มเลยอะ ข้างบน 3 ตัวปะ 1 2 จังหวะนี้เข้าฮะ อุ้ย เดินซ้อน หนี หนี โอ้โห เจ็บสิครับ เพื่อนว่าไง เพื่อนว่าไง เพื่อนมาจังหวะนี้ จังหวะนี้ เพื่อนไฟครับ ผมตามไม่ทัน ไกลเกิน โอเค ผมกลับบ้านดีกว่า แอบมาตุ๋ยเลนล่างเหรอพวก จังหวะนี้ครับ เอาไงต่อ ไล่ไป เคลียร์คลิปก่อนแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเชี่ยโคตรเจ็บ เจ็บ เจ็บ ใจเย็นพวก ใจเย็น โอ้ย เจ็บจังเลย เพื่อนฟิงเกอร์ไปผมตามฮะ ตามจังหวะนี้ ได้คิวครับ โอ้โห เป็นคิวแรกนะ <laughs> โอ้ ตีมาตั้งนาน เพิ่งได้คิวแรก อะไรเนี่ย มาดูเกมไฟกันต่อครับ จังหวะนี้ชุลมุนในป่าบนนะฮะ ตามครับ จังอันตี้ฟัดมีครับ ตามตามตามได้แหละได้แหละได้แหละโอ้ยเชี่ย กลับบ่อสิครับ <laughs> รอบนี้ต้องเป็นของเราครับ จังหวะนี้โดดเข้าไปไหมอันตีมาตามครับ ชึบ โอ้ย เฮียโดนอะไรวะเนี่ยโคตรเจ็บเลย ต้องมีจังหวะสักครั้งนะฮะที่ต้องเป็นของเรานะจังหวะนี้เฮ้ยเชี่ยอยู่ในป่าเฮ้ยเฮ้ย ตายไปสิครับ มาได้เนี่ย เพื่อนกำลังเอา dark อยู่นะฮะ
I will lead my colony to a brighter future.
เดี๋ยวจังหวะนี้ไปช่วยทีมไฟกลางก่อนนะฮะ ต้องได้แหละปึ๊บ อันติได้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งดีครับ เอาไงต่อเชี่ยโคตรเจ็บ อย่าห้าวเราอะอย่าห้าว <laughs> หนีเข้าป่าฟาร์มต่อ จังหวะนี้ครับวิ่งมาเลนกลางเจอโจทย์เก่าฮะไม่ปล่อยครับจังหวะนี้ตามตามตามครับเพื่อนตามตาม อีอันตีเหรอมาดีมาดีมาดีเพื่อนเรามาเพื่อนเพื่อนเรามาเสริมแล้วเพื่อนเอาดี จังหวะนี้ตายไปฮะเอา dark ต่อเพื่อน dark ต่อ รีบเลยครับรีบเลย ทำไมเจ็บจังวะ <laughs> กลับดีกว่า
The
dark ตีโคตรเจ็บอะรู้สึกผิดจังเลย เพื่อนได้ไหม เพื่อนได้ dark ให้เดี๋ยวผมกลับไปเติมเลือดก่อนแล้วกัน มาถึงตอนนี้นะครับวิ่งวนอยู่หน้าฐานนะฮะหน้าป้อมเนาะ เข้าไหมเข้าไหมจังหวะนี้ตีป้อมปุ๊บอุ้ยเชี่ยโดนซ้อน โดดมาฮะจังหวะนี้ โยนคิวไปตามครับตามตาม ได้สักตัวเฮ้ย โอ้ยเจ็บจังเจ็บจังขอตัวหนึ่งตัวหนึ่งเพื่อนตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย จังหวะนี้ก็แลกไปนะฮะได้มันตัวหนึ่งนะครับ เป็นจังหวะส่วนนะฮะโหเขาดันกลางมาใหญ่เลยแต่เขาไม่รู้ว่า ป้อมข้างของเขาคลิปเราดันไปสูงมาก มาลุ้นดีกว่าฮะว่าป้อมกลางเราจะแตกหรือป้อมข้างเราจะแตกก่อนครับ ตีโคตรแรงอะ ปึ๊บอีกทีหนึ่งตุ้ม แตกแล้วนะครับป้อมข้าง <laughs> ดูป้อมหน่อยพวก จังหวะนี้ทุบบ้านไปอีกทีหนึ่ง รุมสกรรมกันในป้อมใหญ่เลย สำหรับตานี้ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ